สิบ่หยุดกินเลยติผู้จอย
ไม่หยุดวันเนี้ย
อื
ตอนแรกว่าจะหยุดแล้ว
ม เป็นไดล่ะ
ไม่ได้งอแง
ลูกสาวบ่
ใช่
อยากกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ เอฟ ซี ขาไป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 ก็ไปเฮ้ยจะเป็น <laughs> คักเนาะอยากคักเนาะผู้น่ะดีใจแห้งกันได้ออก
ใช่
อ่าไปค่ะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านคำประกอบค่ะใกล้ๆบ้านยายพันธุ์นี่แหละนี่ไปเลยร้านประจำเขา
เราอะไม่เคยมาครั้งแรกเลยเนาะ
มีหันค่ะ เป็นเป็นคำล่ำลือบ่เขาเอิ่นหยัง
อืม
เสียงล่ำลือบ่
ไม่ ลูกสาวบอกว่าไปกินร้านนี้อร่อยมากแม่
อื มยายด้วยตาด้วย
ยายด้วยตาด้วยมากิน
แม่นค่ะแล้วก็คนในหมู่บ้านหลายๆคนเขามากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แหละผู้จอยเราก็เลยอยากลองค่ะนี่ต้องใส่อันนี้ด้วยนะผู้ช่วย
ใส่ซอสมะเขือเทศ
สูตรเขา แม่นค่ะ
หรือซอสพริก
เขาเอิ่นซอสพริก
อ๋อ
อ่าต้องมีซอสพริกนะอ่าทางไทยอุดรเนี่ยเขาจะกินแบบนี้อืมทางบ้านเฮาทางอีสานบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะ
อืม
เอฟ ซี ขาจะกินแบบนี้ต้องใส่ซอสพริกแซ่บว่าซั่นลูกสาวพุ่นน่ะเทลงเบิดขวดแล้วมั้งนั่น <laughs> กินอะไรพริกอ่าพริกเผาแล้วก็เอ่อกะปิอืมเข้ากันแห้งค่ะไปยายพันธุ์กระชวบคือกันแล้วโอ้ย
แล้วก็กินกับอะไร พริกเผา อืม ตุยชามใหญ่มากเลยอ่ะ
แม่นค่ะจักบาทนะผู้ชอย
โอ้ย ผู้ช่วยนึกว่าหกสิบเจ็ดสิบ
จังใดล่ะ
สามสิบบาท
จะแม่นถือคัก
รักษาทุกโรค
เอาไปค่ะผู้ใดอยู่แถวนั้นไปอุดหนุนเพิ่นค่ะอยู่บ้านคำปะกอค่ะใกล้ๆบ้านยายพันธุ์นี่ล่ะใกล้ๆบ้านนนทองคำเจริญนี่
อืม ใช่
<laughs> แซ่บตัวล่ะ
แซ่บ
คักเนาะ
แกบอกว่าอย่ามาตอนเที่ยงนะ
เป็นไดล่ะ
ไม่มีที่ยืน
ว่ามีที่ยืน
ใช่
เพราะว่ามีตัวเดียวบ่หรือจังได
มีโต๊ะเดียว
<laughs> เพิ่นขยายบ่คันได้แล้วผู้ชอย
อ๋อ
นะคะเพิ่นขายดีนำล่ะ
นี่เราไปขนาดเราไปบ่ายๆเนาะ
แม่นค่ะ
เรายังต้องยืนรอเลยนะ
อืมแต่แต่ขนาดนี้เพิ่นบอกว่าถ้วยละสามสิบบาทยังมีคนเซ็นเพิ่นอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
นี่แหละ อืม แกบอกว่าสงกรานต์ไม่รับเซ็น แต่ช่วงเนี้ยเป็นช่วงขาเก็บ
<laughs>
แกบอก
ขอขอสดแน่ว่าซั่นว่าอ่ะยายพันธุ์ก็กินไปค่ะโอ้ยแซ่บแฮงพุ่นน่ะผักก็มาจุกๆเลยผักนี่เขาไม่อั้นนะผู้ช่วยมีทั้งกะหล่ำมีโหระพามีทุกอย่างเบิ่งพริกถ้วยหนึ่งพุ่นน่ะสิว่าจั่งใดล่ะ
<laughs> อืม
อืม
ผู้ช่วยเชื่อไหมว่า
จั่งใด
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือมาก็ไม่เท่าไหร่นะ
อา
ได้นิดเดียว
เอ้ย
อันเนี้ยกะว่ายังไงก็ต้องขอเบิ้ลน่ะ
อา
สรุปเป็นไง
เป็นจั่งใดล่ะ
ไม่หมด เกือบไม่หมด
จุกค่ะให้หลายแฮงสามสิบบาทอิ่มอิ่มละสามสิบบาทของแท้
อิ่มอู้ให้เยอะ
<laughs> บักพริกก็คักเนาะเอามาเป็นถ้วยเลย
ใช่ จนถามแม่ค้าบอกว่ามันคุ้มไหม
อืม
แกบอกว่าช่วยกันไป
อืม ช่วยกันไป
เศรษฐกิจแบบนี้แกบอกอืม
อ๋อ
มันมีเด็กมีอะไรด้วย แกบอก
นี่มีเด็กแบบนี้เนี่ยชวบๆเขาโอ้ยกินเสียงดังแฮง
ใช่ เนี่ยดีใจสุดๆพ่อกับแม่พามา
แม่นค่ะของชอบเพิ่น ของชอบเพิ่น
ใช่
อ่ากินไปลูกอืมเอาให้อิ่มไปเลยชวดๆๆพู้นน่ะโอ้ย
ดูดจู้ฟุบเลยนะ
อืม
ยายข้างๆมานั่งดูเลยนะ
เขาว่ากินแซ่บ
แกบอกว่าหลานเอ้ย
อืม
เอาเต็มที่เลย
<laughs> สวบๆโอ้คันยายพันธุ์เปิดคลิปนี่ เอฟ ซี ตกใจพุ่นน่ะ
<laughs> ตกใจ
เสียงสูตรอันเสียงสูตรอันนี้แหม
ของลูกสาวเลยเนาะ
สูตรเส้นอืมสูตรเส้นพุ่นน่ะ
สุดๆ
พุ่นน่ะอุ้ยแม่หนูตั้งกล้องเองตั้งกล้องเองกินเองไหมคะ เอฟ ซี ขาคักแน่อีหลีพุ่นน่ะเห็นบ่ผักเขาบ่นั่น นั่นเห็นบ่โอ้ยแต่แม่นคักเนาะอื้อเทิงร้อนเทิงกินแล้วว่าติลูกว้าถ้วยบักใหญ่บักเอฟเนาะ
<laughs> ใช่ เนี่ยอากาศร้อนมากนะ
แม่นค่ะพู้นน่ะแดดเปรี้ยงป้างอยู่ก็บ่ยอมแพ้เลยค่ะซวบเข้าโอ้ยคักเนาะพู้นน่ะคนละถ้วยเพิ่นเป็นจั่งใดล่ะบัดนี้สิเอาถ้วยที่สองบ่เบิดน่ะ
ลูกสาวเพิ่มพิเศษนะเนี่ยคนเดียว
อืมคักนะเอ้านิ้วโป้งยกนิ้วให้เลยแซ่บหลาย กลับมาแล้วก็นี่ล่ะค่ะกลับมาบ้านแล้วผู้ช่วยเพิ่นก็โอ๊ยร้อนแรงว่าซั่นว่า
ร้อน
อืมขอเป่าแหน่ว่าซั่น
ขอเติมหน่อยนึง
<laughs> อันนี้ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะลูกสาวนี่ล่ะของลูกสาวเพิ่นนี่ล่ะจักหน่อยก็สิใหญ่ท่วมแล้วล่ะนี่ป
ใช่
สี่แล้วค่ะสูงบักใหญ่ยาวอาดลาดเลย
เอฟ ซี ก็เห็นเราปีที่แล้วก็ทำคลิปนะที่ไปซื้อเนี่ย
อา แม่นค่ะแต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่บ่ทันได้ขาดบ่ทันได้รั่วนี่ผู้ซอยอ่าหน้าหน้านี้ก็ร้อนๆก็คลายร้อนหน่อย
ใช้ได้ใช้ได้ ใช่ เหมาะเหมาะ
แม่นค่ะพู้นน่ะอู้ยสไลเดอร์เลยผู้ซอยน้ำบ่ทันได้มีอยู่ระวังดั้งหักเด้อหล่าเด้อ <laughs> อืม
หน้านี้แนะนำเลย มันไม่ไหวไง อยากเล่นร้อนด้วยอากาศ โอ้โห
แม่นบ่
ใช่
พู้นน่ะอู้ยสไลด์ไปสไลด์มาอยู่พู้นน่ะ
<chuckles>
พ่อเพิ่นก็ฉีดให้บัดทีนี้อู้คักเนาะพู้นน่ะ
เอาแค่นี้แหละไม่ไหว
อืม
เล่นมันต้องลงแล้วอ่ะ มันร้อนอากาศ
สงกรานต์ยามใดก็เป็นแบบนี้ล่ะเนาะพู้นน่ะเปิดพัดลมใส่พร้อมเด้อผู้ซอยอากาศบ่ไหวอีหลีค่ะแม่นบ่ผู้ซอย
ใช่ทุกที่
แม่นค่ะ
เห็นทุกที่เลยตอนเนี้ย
อืม